สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
ท่านผู้ชม
ลิ้นแข็งพี่น้องเอ้ย ต้องขอโทษขออภัย พ้อกับเขยหล่าคือเก่าเนาะ ว่าสิเฮ็ดเสียงหล่อแหน่จักหน่อย
แต่บ่เฮ็ดเสียงหล่อสิเมียอีก โอ้ย พอนี่
อากาศหนาวต้องกินฮ้อนๆพี่น้อง ซดฮ้อนๆ กะแนวฮ้อนๆเฮากะนี่พี่น้องเอ้ย ของกินแบบบ้านๆ แกงหน่อไม้ใส่ปูนา ใส่เขียดทราย ใส่เขียดโม่เนาะ ใส่ผักกะแยง ใส่ผักขะแยะ ป๊าด แซ่บๆเลยพี่น้อง หน่อไม้สดๆ เขียดทรายกะตั้งแต่มื้อเขยหล่าไปขวยมาพู้นแหละเนาะ ปูกะตั้งแต่ไปขุดกบมา
เบิดแล้วได๋เฮ้ย มันบ่ไปอีกบ่
กบกะเมิด ปูกะเมิด
เออ เขียดกะเบิด
อยู่ท่งกะเมิด บ่ได้กิน ปีหน้า
อยู่ท่งน่ะมันบ่เบิดดอก
บ่เมิดบ่ แต่ว่าหาอึดแล้ว นี่พี่น้อง แกงเองพี่น้องเอ้ย แซ่บแน่นอน เขยหล่าเป็นคนแกงเนาะ
บ่เมียติ
บ่ <laughs> แซ่บๆเลยพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวเที่ยงนำกัน แกงหน่อไม้ อาหารถ้วยเดียว กินกันเมิดเฮือน นั่นน่ะ ผักเอามากินกับแกงหน่อไม้นะ ผักชีลาว
โอ้ย
เคยบ่ บ่เคยบ่ บ่เคยดอกกะอย่า กะละว่าเคยเนาะ
เป็นหยังบ่
บ่ บ่เคยอยู่ อย่าเว้าเลย
โอ้โห
มา มาพี่น้อง กินข้าวสามคน ลุง
เจ็บมือ จับขวดนี่ก็เจ็บเลย
ข้อยละยังเจ็บข้อโตที่รถล้มนี่
มันก็ใหญ่
ขายบัตรหน่อย
ขายบัตร บัตรเดียว
ซื้อเป็นสายเป็นสายไปโลด
ลูกค้าประจำเฮา
ซื้อทีละบัตรสองบัตร ซื้อเป็นสายไปโลด
สาธุ บุญน้องชิโน่มาสองรอบ
ได้จักแสนอันดีแทคไปเฮ็ดงานน่
ะ 29
มันหลายพันอยู่
ได้ 3,000 พี่น้อง
มาไหม แกงหน่อไม้ กินข้าวเด้อก่อน
กินข้าวเด้อเฒ่าก่อน
สองคนเลยมา สาธุ
อิหยัง อิหยังเด้
บุญน้องชิโน่สองคนเลยมา
บุญน้องชิโน่ มื้อใดบุญเขาล่ะ
29
บุญหยังอะนะ
บุญโสภา
เออ เอ้า คือว่าตอนนั้นเขายกยอโสภาเลย
ยังได้
บ่ มาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่คือไปไหนเนี่ย ไปส่งซอง
ผ้าป่า
ผ้าป่าบ่
สวัสดีพี่น้อง
เขาจะ แบบใหม่นะ
เสียบเสียงเลย
เป็นไงนี่
แบบว่ามาแพ้แล้วก็เอาซองมาเลยดิแบบว่า
ก็คือวันเดียวกับมา ใช้ซองไปเลย
มือก็มาใหม่
โอ้โหวันที่เจ้าเก่าผมมา
ตาจนเขียวยาจนซ้ำแคนนู่นนั่น
เอาสาธุบุญเนาะว่าแล้วก็
เป็นยังไงมันปาง
ข่อย ก็เขาไปเบิ่งผิด
เงียบที่เข็ม
หาย
ลูกป่า
ทั้งอย่างหัวทั้ง
เย็บตอนไหนอีก
เอ้าว่านนี่ที่เห็นคลิปเราซุยเนาะ เงียบสี่เข็ม
ลงไป เพิ่นลงไปแจกอยู่ซะ
กระโลงอะไร
สงสัยงานแจกแล้วแล้วเนาะ
หอกมายังดีๆอยู่
เย็บกันนะเย็บอีหยัง มือ
หนาเนาะคือว่าแม่นบ่
หนา
นิดหนาเงียบอย่างเนี้ย
แต่
พอก็กลับไปเบิ่งผ่านๆแล้วก็
เดี๋ยวจะถามว่า
หัวควรนำซุย
เงียบสี่เข็มเงียบสี่เข็ม
สุดตอนนี้นะ
เย็บปากเป็นเย็บไปตรงเย็บ อะไรหลบจ้ะ
เนาะแต่ของแม่เนาะ
มา ไปบุญ ใส่ช่อง
มันขึ้น
เอาช่องกลับได้แบบเรา
ลงไปอนาบ่ได้สังเกตเบิ่งหน้า ลงไปแจกกันครับอี
บ่สงสัยหลายแจก
อย่ามาแต่แจกไปนะ เดี๋ยวตามซื้อก่อน
ฟ้าขนาด เอาออกใหม่ๆยังเย็นเนาะ
ฮอด20 องศาอยู่
ประมาณนี้แหละอากาศ
มื้อเช้า
ขั้นตอนนี้เนาะ น่าจะอยู่เศร้า 24 25
อืม
บ่ฮอด
อาหารมันบ่เล่นไปเลย
ประมาณ 21
เจ้าน้องสิแก่เชื่อได้บ่
มื้อเช้านี่16 องศา
ใช้โทรศัพท์เจ้าจ้ะ เบิ้ง ไปว่าเศร้า25
เหลือเนี่ย
ประมาณ21 22เนี่ย
ไปเบิ่งก่อนไหมเนาะจักอุณหภูมิเท่าใด ลงกันอยู่
เอาสิ
น่า
อืม
เพราะว่าเรา24 25
เจ้าเอาสังหา
บ่ตอนเลยว่ะ
เดี๋ยวได้
ของกระชั้นแก้เชื่อบ่ได้ดอกคันว่า
เปียก
เจ้าเอ 22
มื้อเช้าหนูเบิ่ง16หนาวๆนะ
จอยมาก็ขึ้น คันของข่อยนะ25
อืม
ถือของข่อยมันสูงของเจ้า
เอาเก็บตังค์
คือว่ามันสิเช้าหนาวยังบ่เช้าอยู่
ทิ้งนะ
วันที่ชาไป
2 เดือน 3 เดือนเข้า
มันก็เห็นเบ้ยอ๋อไม่มามา มา
พอดีส่ำนี้นะ 24 องศา ว่าเราไปขุดดินนะฮ้อนแล้วเด้นี่
ออกให้งานมันก็หอมนะ
บอกได้มันแดดได้ตอนนั้น
ตัวไหนให้งานนะ
มันแดดก็เอาเราพูด
เป็นข้าวห่มพะดันบดละ นะคะมันเพียงก่อน
ยัง
มันหมากเบงโผ
บ่เอาตัวเหลืองนะมา แกะมันก็แตกขั้ว โอ้ยมันหมดแล้ว
อ่ะมันไม่ อ่ะก็มาตามอีปูมัน เฮ้ย ไม่ก็
โอ้ มันยากมันสดยาก
เนี่ยกลัวมันก็ เอาไปมากิน แกงใส่เพื่อนจะสองดอกเนาะ เรื่องผ้าสองดอก ใส่ยางมาหน่อย
เห็ดปวกจักสามดอก
ให้ปวดอุ้ยเนาะ
เห็ดปวกตาบจักสี่ดอก
เก็บตอนไก่อีกเนาะ
อืม
ออกลายต้องใส่ตอนไก่
อ้าว
กระดุมมัวได้
เขาบ่มาขายหน่อไม้เนาะ
แต่อยากเนาะ
อ๋อจะเป็นหมูหมู
มัว
แกงใส่ไก่ได้หน่อยนึง
งานนี้บ่เขาตัดภายอย่างนี้
ไม่มีขี้ยามนะ มันอยู่ป่า แต่หลายคน
ลำบากเมื่อเอาตลอด
ย่างแล้วมันมี
ช่วงนี้
คันเขาหาสัตว์บาลีนะ ช่วงพู้นแหล้วดอกกระเจียวเดือน4 เดือน 5แต่ยามนี้มันก็มี
กูย่างก่อน
คันมันมี
มันสิบ่หลาย
ต้นมะนาวตรงนี้
ต้นตายยันไปหามันบ่เห็นหรอก
อยากกินหมากปะนะ
บ่แซ่บ เขาว่าแซ่บบ่แซ่บแล้วก็กินเนาะ
กินสุกไหม
นี่นำแม่กระปูใช่ไหมล่ะกระปู
หมากสู้ๆเข้ามาสู้
ถูกอะไรกินขนม
เนาะ
ได้ได้เนาะเหมือนกัน
โอ้คันบ่ปิดงาน
ปีหน้าไปบอกกันเอา
ปีหน้าบ่ ปีหน้าก็ยังสิเฮิงยังนี่ ยังอีก6-7มื้อนี่
อืม
เขามาเขาไปใหม่ได้ครับแม่ไก่เนาะ
ปีแล้วนี่
ก็เป็นปีหน้าแล้วนี่
ปีแล้วนี่ลูกมันบ่สบายแล้วมันมา
มาไปฟัง
อืม ปีนี้เขามีงานเขาก็ต่อแล้วนี่
อยู่ในมีแห้งปีหน้าจังว่ากันใหม่
ปีหน้านะอีก มันจะปีใหม่ไปไหน
ก็ปีหน้าก็พศ26พุ่นแล้ว ปีหน้า25นี่สิบ่ได้ไปดิ
พอดี
ก็เศร้าหาของเก่าเนาะ
พอดีพักใหญ่ เกิดผูกใหญ่ไปกับได้อีกท้ายละรถนะ
เอออันนี้เห็นกระติกแล้ว โอ้ยมันงามแต่อัน มักถั่วเนาะกับมักบวบ เออ มักข้าวโพดกับมักบวบเนาะงามเนาะ
ถั่วทางงาม
แคนตาลูปนะบ่
แคนตาลูปเลยอ่ะเป็นอะไร
โอ้บ่อยากงาม
แคนตาลูปนะ
ข้อยว่า
อันเป็นเอาใส่ถ้วยไปนะมันจะตาย
มันโบดปุย น่ะเขียดมันกินมันกิน
เอาเลย
ใส่สองกรัมอะ
ใส่คุยนะ เล่นอันนี้
จะม่วนลงบ่เนี่ย
เอาให้แม่จ้ะ
หาเอาก็เอาเลย
เขียวมันจะสีคือเขียวใส่
สิอิ่มกินบ่
พอแล้วแหละ
พริกนะ
ไป มันขึ้นมา
ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี